พี่เปิดละพี่ตัดอยู่ไหน
โผล่หัวที่เข้าไปดูข้างในพอเข้าไปดูมี ว่าสตรีหน้าตาดียังไม่มีสามีส่งเสียงชีเพื่อน แนะนำขึ้นมาครับจัดให้ดาวขอในช่วง งานเพลงยุงกัดโอ้โหหมากัดหมากัดหมากัดเออนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาแล้วยังคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ย นิกกี้โผล่อ่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ ชัดไหมชัดไหม ชัดไหม สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะโอเค ขาสั้นนะขาสั้นมี2กระสอบค่ะ ขาสั้นมี2กระสอบนะคะ Denim short นะกระสอบมันจะเขียนไม่เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวจะตัดให้ดูแล้วกันเนาะมี2กระสอบนะคะไม่รวมส่งนะคะตัวนี้ราคาโปรโมชั่นกระสอบแรกเขียนว่า long short แล้วก็กระสอบนี้เขียนว่า denim short เฮ้ยนิกกี้โผล่แล้วอะ พัดลมไหมเห็นไหม นิกกี้โผล่แล้ว รายการนี้จัดโปรให้ลูกค้านะคะ เพราะหลายๆคน สอบถามขาสั้นมาเยอะมากนะคะเยอะมากเลยตอนนี้ขาสั้นหมดพี่จ๋าฮะ ตั้งข้างบนก็ได้
ตั้งนี่แหละ
ฉาตั้งข้างบนก็ได้ไหวเบ้าเอาลูกนี้นอนแล้วลูกนี้ตั้งบนก็ได้
ลูกนี้นอนลูกนี้ตั้งบน
เดี๋ยวเรามาดูกันพี่จ๋า หน้ากระสอบเขียนมาไม่เหมือนกันแต่ราคาเท่ากัน
ตัดลองนั่นแหละ
อันนี้เขียนว่า long short อันนี้เขียน denim short แต่รายการมันแจ้งมาเหมือนกันนะแต่หน้ากระสอบมันมาไม่เหมือนกันไม่เป็นไร ตัดเลย ขาสั้นลูกค้าถามเยอะมากตอนนี้
ลอง
ขาสั้นยีนลูกค้าถามเยอะมาก มีแค่2กระสอบเท่านั้นนะคะพี่นะ ใครอยากรับรีบรับได้เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ นี่เราไม่ถามเลยนะว่าลูกค้าอยากดูหรือเปล่านะ ลูกค้าอยากดูหรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้ถามเลยนะ นั่นน่ะสิ ลูกค้าอยากดูหรือเปล่าเนี่ย เปิดเรียบร้อยแล้ว
นี่เด้อไปนี่เด้อ มันเพิ่ม
ใช่
เลย
กระสอบแรกนะคะ หน้ากระสอบเขียนว่า long short แต่งานเหมือนกันค่ะพี่คะงานเหมือนกัน
โอ
งานเหมือน้กัน
ลี
ดิกกี้
ไม่รวมค่าส่งนะคะลูกค้าไม่รวมค่าส่งนะคะ
กระสอบนี้ต้องขายสูงกว่านะ
ฮะ
ดิกกี้
อ๋อ
5,500 นะ
Long short ใช่ไหมอ๋อ denim short อยู่ด้านล่าง อันนี้ long short ใช่ไหม เดี๋ยวเขียนใหม่
ผู้ชายล้วน
เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนแป๊บนึง
ทรงช่าง
โอ้
กี้
เดี๋ยวเขียนใหม่แป๊บนึง
นี่ 5,500
ลี
แล้วก็ denim short จะถูกกว่าใช่ไหม
ใช่ นี่สไตล์อย่างนี้โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกค้า
ชายล้วนนะครับ
โอ้ย
สอบนี้
โอ้ เดี๋ยวดิเมื่อกี้พี่เจอเด็กกี้ด้วยนะไปไหนละ
นี่สไตล์แบบ
ใช่ไหมอุ้ยมีกระสอบเดียวค่ะลูกค้าค่ะมีกระสอบเดียว โอ้
สไตล์สเก็ต
โอ้โหโหอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกค้านะ
สไตล์สเก็ต
เดี๋ยวใส่รายการนี้ก่อนนะคะ denim short แล้วก็ long short นะคะมี2รายการ อันแรกจะเป็น
Long short
long short นะคะ
ก็ผู้ชายหมดเลยตัวนี้
Long short ก่อนเราเปิด long short เนาะ
ลองแล้วจะช็อต
long แล้วจะ short ใช่
สไตล์อย่างเงี้ย
โอ้ยเอา
อยากดูไอ้ป้ายสีน้ำตาลด้านล่าง
กระสอบนี้แป๊บนึงนะคะลูกค้า กำลังพิมพ์ราคาใจเย็นๆ
นี่ตัวนี้
ไอ้สีน้ำตาลด้านล่าง
<laughs> มีแค่กระสอบเดียวอ่ะ
DMG ป่ะ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย งานฮิปฮอปโอ้นั่นไงมาอีกแล้วงานฮิปฮอปมาอีกแล้วใครรับพิมพ์รับมาได้เลย
งานสเก็ตอะไรนะ
ขาสั้นยีนนะคะ
นี่
โอ้ เป็นไงเป็นไงขาสั้นยีนค่ะลูกค้าค่ะ มีกระสอบเดียวนะคะ
นั่นรีไว
long short มีกระสอบเดียวนะคะลูกค้าลีวาย ขาสั้นยีนมีกระสอบเดียวนะคะที่เป็น long short นะคะแล้วก็ด้านล่างจะเป็น denim short นะพี่นะ
ขาเดิมหมดเลยนี่รีวาย
ใช่รีวาย ไม่รวมส่งนะพี่นะไม่รวมส่งนะคะตอนนี้คือ ให้ตามราคาโปรโมชั่นเลย รายการนี้ก่อนหน้านี้เท่าไหร่ 6,900 แล้วคือไม่เข้าใจกูจะจัดราคาโปรทำไมทั้งที่ลูกค้าถามกันเยอะมากเลยค่ะสั้นเนี่ย
ลูกค้าไม่รับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยราคาเต็ม
ราคารับค่ะ
พี่ อาลิฟรับรายการนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ทันแล้วว่าจะเพิ่มราคาเนี่ย ลูกค้ารับ
พี่อาลิฟรับใช่ไหมคะ
พี่อาลีรับกดหนึ่งก่อนก็ได้
พี่อาลิฟรับ แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งได้เลยค่ะ แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งได้เลยค่ะ
ตัวแย่งโดนแย่ง
งานปัก
Denim Short แล้วก็ Long Short นะมันมี2อัน แต่มันเป็น45 กิโลเท่ากัน
ขาเดิมหมดเลยลูกค้าเนี่ยเดิมเดิม
Long Short Denim Short อ่ะ
โอ้เดิมเดิมสวยๆเลย
ไม่รวมส่งนะคะลูกค้าค่ะไม่รวมส่งนะคะ ฮะ
อารมณ์ดับ
มีคนสดสวิตช์แล้วเนี่ย ไปดูดิ
สินค้าไม่รวมค่าจัดส่งนะคะลูกค้า
พี่อาลีฟลูกค้าพิมพ์อะไรนะนายหอยเกิบ หนูอ่านออกไหม มีลูกค้ารับก่อนหน้านี้แล้วพี่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มีลูกค้าพิมพ์รับมาต่อพี่ได้พี่อาลิฟค่ะได้พี่อาลิฟ
ได้พี่อาริสนะคะพี่อาริสพิมพ์ด้านบนนะคะโอเคพี่ฮ้อยไม่ทันนะคะพี่ฮ้อยนะ
นายหอย
พี่อาริสกดหนึ่งเรียบร้อยค่ะ ยกลูกค้าหน่อยเร็ว สวยว่ะ
นี่ด้านหลัง ปักสวยๆ
อืม
ขาเดิม เดิมเดิม
แล้วก็กระสอบด้านล่างจะเป็น denim short นะคะลูกค้านะเดี๋ยวจะเปิดให้ แป๊บเดียวพี่
นี่สวยมาก
โอ้ยเพิ่งเคลียร์ของกันเสร็จเนี่ยเพิ่งนั่งเพิ่งกินข้าวกันค่ะข้าวเช้าข้าวเที่ยง ก็เลยแบบว่ามาช้านิดนึงนะคะ
ทอมมี่
นี่
ทอมมี่ไปขาเดิมเดิม มา
มีกระสอบเดียวไม่พี่ชอบเกงฮิปฮอปอ่ะ
สุดจัด
ให้ฮิปฮอปอยู่นะ
พี่ชอบเกงฮิปฮอปอ่ะ เนี่ยดูดิ สวยอ่ะ Ralph and Lauren โปโลเป็นงานส่งช่างหายากมากเลยอ่ะ
ทอมมี่
แล้วก็คือไม่เข้าใจตัวเองว่า ทำไมถึงว้าวก็สวย้
อุ ย
สวยมาก
โอ้ยสวยมากเลยเนี่ย
สวยมากเลย
10,000 10,000นี่สวยมากลูกค้ามีทิปด้วยทิปหน้าขายด้วย
เอ้ย ปั๊มลายมันสวยมาก
นี่
ใช่ใช่ใช่เขาปั๊มเหมือนทำปั๊มนูนนะ
นี่ USA
โอ้ย
ตัวนี้รี US ด้วยลูกค้านี่ไหนไปไหนนี่ไปนี่ รีทรงช่าง US
โอ้ยสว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 ยโอ้โห
ไป
อย่างสวยเลยอ่ะ
นี่เหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเลย ไปพับครึ่งพับครึ่งพับครึ่ง
Denim short เท่าไหร่ครับ
Denim short 4,900ค่ะ
พี่อาริฟรับด้วยไหม
อยู่ด้านล่างพี่ยังไม่ได้เปิด
สวยมากให้ดูตัวนี้เลย
โอเค 4,900 ค่ะพี่เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อืม ไบเกอร์
Denim short 4,900 ค่ะ เป็นงานชายหมดเลยเนาะ สวยว่ะ
ดิกกี้
รวมหรือชายล้วน
Denim short ยังไม่รู้พี่เดี๋ยวเปิดก่อนนะ <laughs> กระสอบ
นี่
45 กิโลค่ะจำนวนไม่แน่ใจค่ะพี่ค่ะไม่ได้นับนะ เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลย
นี่แบบนี้ก็กำลังเล่นกันเลย
ใช่ไฮฟิกเกอร์ทอมมี่ไหม
ไฮฟิกเกอร์ทอมมี่
ทอมมี่
นี่มีนี่
ดูอยู่ตั้งนาน
ทอมมี่ทอมมี่ไฮฟิกเกอร์เอาทอมมี่ไป Wrangler ด้วย Wrangler ด้วย
ได้งานเดิม
เนี่ยรีวาย
มันโอ้ยใหม่มากใหม่มากฟิล์ม
Dickies
Dickies อีกแล้วโอ้
ผ้าเดิมด้วยลูกค้าผ้านี้เหมือนผ้าใหม่กิ๊บเลยนะ
ใช่ ใหม่มากเลยตัวนี้ใหม่สิเธอดูสิ Make in Mexico โอ้
ผมว่าลูกค้า
Dickies
หลายร้อยเหมือนกันเลยตัวนี้
นี่พี่จะยกข้างบนพี่ไม่ได้หยิบสักทีเลยเนี่ย
ใหม่กิ๊บ
สวยมากเลยอะ รอบก่อน 6,500หรือ 6,900นี่แหละ แล้วอ่ะมีกระสอบเดียวเนาะจัดไปจัดไป 5,500พี่อาริฟเรียบร้อยละ โอ้ยสวยมากเลยพี่ตัวนี้เป็นงานสามตะเข็บนะ
นี่มาอีกแล้วไมเคิล
เนี่ยงานสามตะเข็บ
นี่ทำตะเข็บ
โอ้สวย
โปโลป้ายใหญ่
พี่จ๋าเดี๋ยว denim short เดี๋ยวเปิดให้นะแป๊บหนึ่งนะคะโปโลป้ายใหญ่ค่ะยังสวยเลย
ลูกค้า ป้ายเหมือนกับไอ้นี่อะไรแล้วว่าทอมมี่
ทอมมี่ biker พี่งานเดิม เจสโมโต เป็นงานแบบ motorbike
อันนี้เป็นน้ำหนักเลยนะ
สวยมากเลย 45 กิโล100 lbs
กระเป๋าด้านหลังลูกเล่น
เบอร์สอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นจ้ะ ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ เอา biker มาอีกแล้วอ่ะ
นี่ไบเกอร์อีกแล้ว
biker อีกแล้วอ่ะพี่ สวยจังเลยอ่ะ
นี่ บินนกบิน
สวยจังเลยอ่ะ
ดิกกี้รีวายครบเลย
น่ะตัวนี้ก็รีวายนะลูกค้ารีวายงานเดิมค่ะพี่หายากนะคะตอนนี้ หายากมากนี่ก็สวยเลยอ่ะทำด้านหลังเหมือนอีวสุเลย ถ้ามองเผินๆนะ กระสอบนี้มีลูกค้ารับแล้วจ้า Timberland เลิศหรู โอ้สวยรีวายเป็นไง
รีวาย
เอ้า
อันนี้มันได้แบบตรงกระเป๋าเป็นลูกเล่นสวยๆ
โอ้นี่ Dickies นะ
กำลังฮิตเลยช่วง
denim short เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะพี่นะ
อาริโซนาอีก
ไม่แน่ใจตัวนี้ Dickies อีกแล้วนะคะ Dickies อีกแล้วเอานี่ก็ Dickies อีกตัวหนึ่งนะคะ Dickies Carpenter โอ้สวยอ่ะพี่จ๋าสวยมากเลยอ่ะ Lalamove มารับของใคร พี่ก็สวย เนี่ยเหมือนลูกค้าคนนั้นอะที่ขายอยู่จตุจักรอะ แล้วขายให้กับคนญี่ปุ่นไหมเขามาซื้ออะ โอ้โห ขายเก่งอะได้ราคาดีมากเลยอะดูดิ กระเป๋ามันมีลูกเล่นดีนะ
ใช่กระเป๋าลูกเล่นดี
ลีนะคะพี่ ลี biker ก็ออกสวยหลายตัวนะ ตัวนี้สีเข้มเลยอะ ดิ กระเป๋าใหญ่กระเป๋าใหญ่ ฮิปฮอปฮิปฮอป
ยี่ห้อ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
เข้มปี เสียดายมีแค่กระสอบเดียว
เข้มมากเลยอ่ะใช่
นี่โปโลลายตัวเลย
มีโอ้โห สวยสวยเฮ้ยลายแบบเหมือน ที่มองไกลๆพี่คิดว่ากวางเรนเดียร์เนี่ย <laughs> ที่ไหนได้คนขี่ม้า
นี่ลูกค้าไม่ต้องกลัวจะไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนี่มีหลายตัวเลย นี่
โปโลพี่โปโล
มีหลายตัวเลยสีแดงก็มีขาวก็มีลูกค้า
ดูกระเป๋าดูกระเป๋าพี่นี่โลโก้ก็สวยค่ะ
นี่ดิกกี้เข้มปีแล้ว
โอ้มันเป็นแบบ ฮิตมากเลยอ่ะ ยามเย็นนะคะใครที่ได้ดูนะคะเราก็ดีใจด้วยนะเพราะว่าเวลาที่เราไลฟ์นี่เราก็ไม่ได้บอกลูกค้าเรื่องหน้าเลยนะ
โอเนวิ
ว่าเราจะไลฟ์อะไร <laughs> งาน dead stock นะคะ เพราะว่าเราจะไลฟ์อะไรนะคะเราก็ไม่ได้บอกลูกค้าล่วงหน้าเลยเนี่ยโดนลูกค้าด่าหลายรอบมากเลยเนี่ย บางทีลูกค้าถามมาอย่างเงี้ยพี่วันนี้พี่จะไลฟ์อะไรบ้างเอาแล้วนึกไม่ออกจะไลฟ์อะไรบ้างนึกไม่ออกสรุปพอเปิดปุ๊บลูกค้าบอกว่าอ้าวนี่รายการนี้อยากได้อยู่ต้องการทำไมพี่บอกล่วงหน้า นั่นไง เจ็บเลย เจ็บเลย บางทีมันกำหนดไม่ได้พี่กะเกณฑ์ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า
ไบเกอร์
โอ้อีกแล้วเป็นไงเพราะว่าบางทีเนี่ย รถมาส่งของ เนี่ยอย่างเห็นไหมคะจริงๆวันนี้เราควรต้องหยุดอยู่ๆตู้เข้าเนี่ยค่ะตู้เข้าตู้ด่วนก็ต้องเปิดนะก็ต้องเปิดอ่ะลาล่ามูฟมาแล้วมาบางทีมาติดๆกันอย่างเงี้ยค่ะ3 คัน 4 คันอย่างเงี้ยก็ มันทำไม่ทันพี่นะคะฟิล์มมันก็อยากจะแยกร่างอยู่เหมือนกันค่ะลูกค้า <laughs> คือเวลาที่ไลฟ์สดนี่ฟิล์มมันจิตใจว้าวุ่นค่ะพี่มันชะเง้อ เหนื่อยเห็นมาอีกคันหนึ่งแล้ว <laughs> มันก็เลยแบบกะเกณฑ์ไม่ได้พี่ มันก็เลยกะเกณฑ์ไม่ได้พี่ว่าแบบ วันนี้เราจะไลฟ์อะไรวันนี้เราจะแบบว่า ลาลามูฟออกไปลาลามูฟเข้ามา อ๋อ มันก็เลยแบบว่านี่แหละค่ะลูกค้านะแต่ก็จะพยายามนะคะพยายามบอกล่วงหน้าในไลน์กลุ่มว่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะเปิดงานตัวนี้นะคะอีกสักครู่เปิดงานตัวนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะไปของพี่ปากกาอยู่ไหนคะพี่ดำ ปากกาแดงจดชื่อพี่อลิสหน่อยค่ะ มีอะไรด้วยค่ะ อ่ะแล้วโอ้ยใครอยู่กับพี่ก่อน